เอาไม่เอาไม่เอาค่ะสกปรกละเออเออเออสกปรกแล้วไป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 โอเคโอเคสกปรกแล้วลูกโอเค ไป ไปพอละ พอแล้วลูกพอแล้ว ฮะอะไรอะ ไปไปเช็ดปากกับปาเวทเร็วเร็วเร็ว
น้องเพชรกินอีกไหม กินอีกไหม
<laughs> ป้าเช็ดปากให้หนูหน่อยนั่น วิ่งไปหน่นเต็มปากเลย
ไม่ไม่มีอะไรหนูจะไป
ตา ตา ตาเล่ เอากระดาษทิชชู่เช็ดปากน้องเพชรหน่อยในกระเป๋านะ
ปล่อยหน่อยหน่อยเดี๋ยวปล่อย ไปโจมลงในมือเขา ปล่อยไม่เปื้อนนะ เอาพี่บอยไปนั่งกับย่าไป ไปสามสาวไปถ่ายกับย่า ปล่อยไปนั่งกับย่าเร็ว
ไปถ่ายรูปกับย่าก่อน
ไปเดี๋ยวพี่ปล่อยไปแล้วเนี่ย
ควันแล้ว
เออควันไปแล้วไปเทพเขาไปพ่อเขาไป โอ้จุด อันนี้สองสาม
เร็วเร็วใครไม่ไปถ่าย
มันเป็นน้ำดินเนี่ยเนาะงามให้เนาะอันนี้เนาะ
มอเมีย
หายากเร็วเร็ว
ฮะ
โอ้ย
ลูกา
จมูกจ้าจมูกจ้า
จมูกจ้าอะไร เช็ดมือหน่อยจ้ามือมือด้วยมัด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 มือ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 ที่ไหลลงอ่ะที่ไหลลงเนี่ยเนี่ย เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย ใกล้จะหมดหรือยังอ่ะลูก ไม่ถูกไม่ถูก เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
หมูกา
หมูค่าหมูค่าหมูค่านะ
มาลูกมามามา หมดเนี่ย
โอ้ยจะปากค่ะปากค่ะ
โอ้เจ๊
น่ารัก ปากค่ะปากค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่น้อง
คนอันนั้นน่ะไหนคะย่า
น้องแม่แอนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
โอ้ยมาถ่ายรูปกับคุณยายหน่อยลูกยิ้มหน่อย
แอนจะไม่ทันแล้วเลยค่ะ
จ้าแม่
โอ้ยมา
แม่จ้า
มาให้หอมแก้มทีนึง
มาเที่ยวเดี๋ยวมันมาแสดงขอนแก่นเนาะเลยลูก
อยู่บ้านเขาแม่ค่ะอยู่ขอนแก่นเขานี่
อยู่ขอนแก่นเนาะ
จ้า พอกับแม่คนอยู่กรุงเทพพุ่นโอ้พอคนไป อำนาจ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
แม่คนอยู่กรุงเทพ
เฮ้ย
ไปกาดท้ายได้เลยค่ะแต่ว่าคัน
คนบ่กลับ
ฮะ
คนบ่กลับขึ้นมา
เป็นเรื่องสั้นล่ะคันเขาจะท้ายเขาย่างไปโลดย่างไปหาเขาจังสัน
โอ้ยน้ำนี่นะ ฝนตกมา
โอ้ฝนตกมาพะนะ
ฝนตกมาเหมือน
ฝนตกมาสู่อีสาน
ก่อนเร็ว อิ่มแล้วยังมาไม่จะพาไปล้างถ่ายรูปกับย่าก่อนเร็วเร็ว
ร่มรื่นชุ่มชื่น ไก่ฟ้า
รถมารถมาลูกรถมารถมา ไปทางไหนรถ
คาเฟ่อยู่โน่น มากมาย อุ้ยไม่แย่อันพุ่นนวดขาอยู่พุ่นไม่แย่บี ใส่หมวกแดงคอยว่ามันคนงานเพิ่น พุ่นน่ะ อ่าที่นั่งได้ที่นั่งดีแท้ย่าพุ่นน่ะ ขึ้นไปไหมย่าที่เฮ็ดดีแท้ ป้าดเราต้นจานมาเฮ็ดเบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่ พุ่นน่ะ
จานบ้านแรงตัวทงนา
ต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน คือทอดสาวนาคนจน ที่เคยปีนต้น ดอกจัน
ทำไมหนูเก่งจังอ่ะ เก่งจังเลย
ทั่วนา เอากันยังว่าข่อยว่ามันนั่นอันข่อยว่ามัน ข่อยว่ามันคนงานเพิ่น ใส่หมวกคือกันกับคนงานเพิ่น
คนนี้น่ะ
ป้า
แม่บอกว่าเฉิดแม่บอกว่าเฉิด
เลยนะเฉิดเลย
เฉิดเฉิด
สนใจข่อยเลย
เด้
เป็น เอฟ ซี เจ้าเด้
เอฟ ซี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  นั่นนี่ทำไมไม่พูดกับ เอฟ ซี เลยหันด่างให้ เอฟ ซี เลย ไม่สนใจ เอฟ ซี เลยนี่ ฮะ น้องไม่สนใจ เอฟ ซี เลยนี่เงยหน้าขึ้นหน่อยสิโอ้ยบ่ได้บ่ได้ลูกแม่แอนนี่มาปากเว้ย มาปากเว้ยไปกูละดื้อข้างนอก
ป้านั่นเรียนหา โอ้ลูกกูไอ้บ้านลูกกูล้ม
หัวเจียว
เดี๋ยวไปว่าเป็นหยังขันเขาว่าทวง
โอ้ นักแสดงคู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหม
ไปไหนไปไหน
ระวังรถเด้อรถแรงเด้อ
มานี่มานี่คุณยายอุ้มหน่อยค่ะ
หันมาให้แม่ถ่ายรูปหน่อยคนสวย
เออถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เข้าใจอ๋อ
ไปถ่ายรูปกับคุณยายหน่อยไป
ไหนบอกคุณเดี๋ยวก็ลง
เอาไหม
ขาอ่อนเหรอลูก ขาอ่อนยอบลงเลยเหรอคะพี่พลอย ยายแตนอยู่พี่
มาอยู่นี่อยู่นี่อย่าไปโน่นมันอันตรายแถวนั้นอย่าไปเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่มามา